สวัสดีครับแบงค์เจ FPVthai นะครับเดี๋ยวจะมาขอสอนวิธีใช้ชุด Analog สำหรับสาย Cinematic นะครับ เป็นโดรนชื่อว่า Cinelog 35 นะครับ V2 Analog นะครับ ตัวนี้เป็นโดรน 6S นะครับ ขนาด 350 มิลนะเฟรมเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ พัสดุตัว duct เนี่ยเป็น TPU PLA โทษทีครับ ตัวนี้ใช้แบตเตอรี่ 6S นะครับ แนะนำคือ 6S 350 มิลลิแอมตัวนี้เป็น 6S 350 มิลลิแอม 120C จาก GNB นะครับที่มากับชุดนี้ก็คือเป็นรีโมท Radiomaster นะครับ ELRS ตัวใหม่ล่าสุดนะครับจาก Radiomaster แล้วก็แว่นที่ใช้นะครับเป็นตัว Cobra L นะจาก skyzkne นะครับมาดูกันเลยครับทีละอย่างนะเจ้าตัวโดรนนะครับ ก่อนอื่นก็คือชุดกล้องตรงนี้นะครับนะเป็น Caddx Retail แล้วก็ตรงมอเตอร์นะครับเป็นมอเตอร์ 11 12105.5 นะครับ ขนาด 2150 kV สำหรับ 6S Receiver เป็น ELRS นะครับนะระบบกล้องแล้วก็ VTX อยู่ข้างล่างนะครับ ตัวนี้จะมีที่เสียบ USB นะครับ อยู่ข้างๆนะฮะ เป็น Micro USB 1 อันนะครับสำหรับต่อ Betaflight นะ ในอุปกรณ์เนี่ยก็จะมีชุดยึดกล้อง GoPro ที่แถมมาอยู่ในกล่องนะครับ ตัวกล้องเนี่ย soft mount ทำให้เวลาเขาบินเนี่ยมันจะเกิดการสั่นน้อยลงนะครับ โอเค ต่อไปตัวรีโมทครับ เป็นรีโมท Radiomaster Boxer ELRS 1 วัตต์นะ วิธีการใช้นะครับก็เราก็จะมาเปิดรีโมทก่อนครับ
Welcome to HTX.
เปิดปุ๊บนะครับ ก็จะมีปุ่มมากมายนะครับ ก็ข้างขวานะฮะก็คือโหมดตัวโมเดลนะครับ เลือกโมเดลที่เราใช้อยู่ตอนนี้ ตัวนี้มี Cinelog ตัวเดียวนะครับ หมุนนี้ไว้เลื่อนซ้ายขวานะครับ แล้วกดตรงไปคือตกลง return อยู่นี้ page แล้วก็วิธีการตั้งค่า ELRS อยู่ข้างซ้ายนะครับ เข้ากด system เลือกเมนู ELRS แล้วเขาก็จะเรียกเมนู ELRS ขึ้นมานะครับนะมาอธิบาย switch นิดนึงครับ switch มีเยอะแยะมากมาย แต่ว่าตอนนี้ที่ตั้งไว้นะครับ มี 1 นะครับ SA คือSE คือ arm ครับ SC ตรงนี้คือโหมดนะครับ มี angle horizon แล้วก็ acro นะครับ อันนี้เป็น buzzer นะ กดปุ๊บแล้วโดรนจะดังตึ๊ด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 แล้วก็ flip over crash นะครับ ปลดปัดไปล่างสุดเป็น flip over crash ถ้าเรากลับไปที่ดูเมนู ตัวแรกนะครับ จะมีตั้งเวลาไว้ที่ 4 นาที ถ้ากดเริ่มปุ๊บ เวลาจะเริ่มถอยหลังนะครับ แล้วก็ reset เวลาคือตรงนี้ กดว่ากลายเป็น4เหมือนเดิม โอเค แว่นนะครับ เป็น skyzkne Cobra L นะ มีแบตเตอรี่ที่ใช้ของตัวนี้นะครับ คือแบต 18650 1 ก้อนนะ สามารถที่จะต่อ power bank ได้นะครับ ผ่าน USB แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวชาร์จแบตด้วยนะครับ สามารถใส่ Memory เพื่อบันทึกภาพได้นะ สามารถบันทึกภาพในแว่น แนะนำให้ใส่ตลอดนะครับ Memory ที่แนะนำคือ 32 กิกนะครับ 1 อัน micro SD card ส่วนปุ่มข้างบนนะครับ มีปุ่มเปิดนะ ปุ่มโหมด ปุ่มบันทึกนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นเมนูข้างในนะครับ จะมีเลือกช่องกับปรับความสว่างนะครับ โอเค ทีนี้มาลองเสียบโดรนกันเลยนะครับ ก็ที่เสียบก็เสียบเข้าไปตรงนี้นะ ปึ๊บข้างบนนะครับ แล้วก็รัดปึ๊บ แล้วก็เสียบแบตนะครับ ตั้งโดรนไว้กับโต๊ะก่อนนะ ต่อไปเราก็จะมาเปิดแว่นนะครับ กดเปิดตรงนี้ โอเค เดี๋ยวจะเข้าไปดูในแว่นนิดนึงนะครับ ในแว่นเนี่ยมุมบนนะครับจะมีคำว่า band นะครับ อยู่ข้างบนเราตั้งไว้ที่ band E4 นะครับ E4 คือ band ที่เราใช้นะสำหรับเจ้าตัวโดรนตัวนี้นะ แล้วก็ค่าแบตนะครับ ข้างล่างจะเห็นว่าอาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่าจะเห็นว่าแบตเหลืออยู่เท่าไหร่ แล้วก็เวลาอยู่ข้างขวานะครับ ถ้าเราจะ arm เจ้าตัวโดรนนะครับ เราก็ทำการเปิดรีโมทนะครับ จะเห็นสังเกตได้ว่าถ้ามัน connect เนี่ยจะมีสัญญาณขึ้นตรงนี้นะ ก่อนเล่นนะครับ คันเร่งลงต่ำสุด แล้วก็สามารถที่กด arm ตรงนี้ โอเคนะ วิธีการเล่นก็ประมาณนี้ครับ ถ้าชนหรืออะไรให้ disarm ทันทีนะครับ เพื่อรักษาไม่ให้โดรนมันเสียหายนะครับ โอเค เดี๋ยวมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องโหมดกันนิดนึงนะครับ ตัวโหมดเนี่ย เดี๋ยวขอถอดบอร์ดปุ๊บ เพราะว่าถ้าเราเสียบนานเกินไปนะครับ ตัว
Telemetry lost.
ภาคส่งสัญญาณเนี่ยอาจจะร้อนได้ เพราะฉะนั้นถอดออกก่อนนะ ตัวโหมดนะครับจะมี 3 โหมดนะ มีโหมด Angle คือบนสุดนะครับ Switch อยู่บนสุด Horizon อยู่ตรงกลาง Acro อยู่ข้างล่าง นะโหมดต่างกันยังไงครับ วิธีการเล่นนะครับ เวลาเราบินเนี่ย ปกติแล้วเนี่ย ถ้าเป็นโหมด Angle นะครับ ถ้าเราดัน stick ไปข้างหน้าปุ๊บ โดรนก็จะเอนไปข้างหน้านะ แต่ว่าพอเราปล่อย stick กลับมาตรงกลางนะครับ มันก็จะเด้งกลับมาพยายามรักษาระดับนะครับ เรียกว่าโหมด Angle ตัวนี้จะไม่สามารถตีลังกาได้นะครับ เขาจะล็อกไว้นะ ไว้สำหรับฝึกบิน ถ้าเกิดเราดันไปสุด มันก็จะเอนประมาณ 25 องศานะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราเปิดมาโหมด Horizon ที่อยู่ตรงกลางนะครับ โหมด Horizon เนี่ย มันก็จะเอนมากขึ้นนะครับ จะเอนได้ประมาณ 35-45 องศานะครับ ทีนี้แต่ว่าถ้าเรากดสุดปุ๊บหนึ่งทีนะครับ ดัน stick ไปสุดเลยนะ มันก็จะตีลังกาครับ นะ ถ้าเราไม่ปล่อยมันก็ตีลังกาไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นกดไปสุดปุ๊บเราปล่อยนะครับ ตัวโดรนก็จะกลับมารักษาระดับเหมือนเดิมนะครับ สามารถทำได้ทั้ง yaw pitch นะครับ yaw และ pitch roll และ pitch โทษทีครับ roll และ pitch นะ เดินหน้าแล้วก็เอียงซ้ายเอียงขวาสามารถตีลังกาได้ ถ้าเป็น acro นะครับอันหลังสุดคือโหมด manual ละ พอเราดัน stick ไปข้างหน้านะครับ โดรนจะไปข้างหน้า แต่ว่าพอเราคืน stick มาอยู่ตรงกลางนะครับ มันก็จะไม่กลับมาครับจนกว่าเราจะดัน stick ถอยหลังนะครับ โดรนถึงจะถอยหลังมาด้วยนะครับ มันก็จะถึงคือโหมด manual ทีเนี้ยโหมด manual ก็จะมีข้อดีของเขานะครับ สามารถที่จะบังคับได้ละเอียดกว่านะครับ แต่ stick มันก็จะเร็วขึ้นมากนะครับ เทียบกับ Acro กับ Horizon เพราะฉะนั้นแนะนำถ้าไม่ชินแนะนำให้เล่น Angle ก่อนนะครับ แล้วค่อย ไป Acro แต่ว่าถ้าเกิด Hardcore อยากตามคลิปฝรั่งก็ไป Acro เลยครับ แต่ต้องระวังนิดนึงเพราะว่าเราจะตกแน่นอนนะชนแน่นอน นะโอเคครับ อันนี้คือการเล่นเบื้องต้นคร่าวๆนะครับ แบตเตอรี่เนี่ย นะ แบตเตอรี่เป็นแบต LiPo นะครับ ตอนนี้ มันจะเต็มที่หมดที่ 22.8 นะครับ ก็อย่าเล่นต่ำกว่า 23 นะครับ ไม่แนะนำเล่นกว่าต่ำกว่า 23.3 โดยประมาณนะครับ โอเค ถ้ามีคำถามก็ไลน์มาถามได้เลยครับ ขอบคุณครับ